สองแบบเนี่ยเป็นฟุรุอะกีดะห์หนทางที่จะไปถึงการตันซี คือตัฟวีดและตะวีน อุลามะบอกตรงเนี้ยเป็นฟุรุอะกีดะห์หมายความว่าถ้าอยู่ในสองแนวทางนี้ เขาจะไม่ตับซีกันเฮ้ยพวกตะเวนเนี่ยมันพวกฟาซิกเขาจะไม่ทำแบบนั้น เหมือนกับที่ซอฮาบะห์ขีลาฟกันกับภรรยานบีอัลลอฮ์เห็นนบีเห็นอัลลอฮ์ไหม วันที่รับละหมาด เขาไม่ตับซีกันไม่บอกว่าคนที่บอกว่าเห็นเนี่ยบิดอะห์คนที่บอกว่าเห็นเนี่ยกุฟรคนที่บอกว่าเห็นเนี่ยฟาซิกเขาไม่เพราะอยู่ในส่วนของฟุรุอะกีดะห์ เช่นเดียวกันทั้งตัฟวีดและตะวีดเนี่ยมันอยู่ในส่วนฟุรุอะกีดะห์ แต่เฉพาะสองแนวทางนี้นะ ที่เป็นอิจมะอุลามะอะลิสุนนะวัลญะมาอะห์ตัฟวีดและตะวีด สองแนวทางนี้ส่วนใหญ่ของสลัฟเขาอะไร เขาตัฟวีด มอบหมายความรู้ที่แท้จริงไปยังอัลลอฮ์ผมไม่ลงรายละเอียดละ ส่วนใหญ่แต่หมายความว่ามีสลัฟอีกส่วนหนึ่งไม่น้อยนะเยอะเหมือนกันนะแต่ไม่ได้หมายความว่าขอรับเนี่ยเขาเรียกแนวทางขอรับชนรุ่นที่สืบเนื่องจากสลัฟใช่ไหมเขาเรียกตะวีน แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ตัฟวีดนะเขาก็ตัฟวีดอาชัยรอเนี่ยมีทั้งตะวีดและตัฟวีดเป็นฟัตวาของสำนักฟัตวาแห่งประเทศจอร์แดน เอ่อเขาบอกว่าเนี่ยเนี่ยสรุปมาจากฟัตวานั่นแหละแล้วเขาบอกว่ามันแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยจะให้น้ำหนักไปทางไหนล่ะ ถ้าในยุคที่อะกีดะห์มันสลีม ในยุคที่ไม่มีพวกที่นำอะกีดะห์ผิดแผกแหวกแนวมาแพร่กระจาย ตัฟวีดดีกว่า แต่ยุคเนี้ยยุคปัจจุบันเนี่ยมันใช่แบบนั้นไหม บอกว่าอะไรอัลลอฮ์นั่งอยู่บนบัลลังก์อยู่ในหนังสือของ ใครอะสลัฟของวะฮบีเนี่ย บอกอัลลอฮ์นั่งอยู่บนบัลลังก์นั่งอยู่บนเก้าอี้ที่ทำจากทองคำมาเลาอิกัตสี่องค์แบกอยู่องค์หนึ่งเป็น รูปเป็นคนองค์หนึ่งมีรูปเป็นวัวองค์หนึ่งมีรูปเป็นสิงโตอีกองค์มีรูปเป็นอีแร้งอย่างเงี้ย ในยุคที่สังคมมันมีอะกีดะห์อะไรแบบเนี้ยปนอยู่เนี่ย อัลลอฮ์สร้างอาดัมด้วยสองมือแบบสัมผัสเลย สัมผัสกับดินที่เอามาสร้างอาดัมเนี่ยสองมือสัมผัสเลยอ่ะ ในยุคที่อะกีดะห์แบบเนี้ยมันแพร่ระบาดอยู่เนี่ย เราจะไปให้ตัรเจียะจะไปให้น้ำหนักกับตัฟวีดมันโอเคไหมพิจารณากันดู เพราะฉะนั้นสำนักฟัตวาจอร์แดนบอกในยุคที่มัน มีอะกีดะห์ผิดแผกแหวกแนวอย่างเงี้ยตะวีดเนี่ยเป็นรอญะห์ เป็นทัศนะที่เราต้องให้สำนักให้น้ำหนักครูบาอาจารย์เราทำถูกพี่น้อง จุฬาประเสริฐมหมัดอดีตจุฬาราชมนตรีอาจารย์อบิดีนวิทยานนท์เนี่ย พวกนี้ตะวีนทั้งนั้น ย้อนขึ้นไปครูเขียวหวานเนี่ยรุ่นเดียวกันสามคนครูเขียวหวานโพกระเจน ย้อนขึ้นไป ไปดูตัฟซีรของครูต่วนตะวีนทั้งนั้น แล้วมันง่ายมันไม่วุ่นวาย มันชัด คนหนึ่งมาถามผม เรื่องตัฟวีดเราก็อธิบายไป สักพักมาเจอกันอีกคนนึงมาถามซ้ำอีก แล้วก็บอกผมไปถามอาจารย์ซับรีนภากรมาแล้วด้วยผมว่าฮะถามผมแล้วถามอาจารย์ซับรีแล้วยังกลับมาถามผมอีกรอบนึง มันวุ่นวายนะมันเราไม่ใช่เจ้าของภาษาด้วยมันต้องผ่านการแปลพอผ่านการแปลเนี่ยตัฟวีดมันต้องมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับยะติกอดเข้าไปปนอยู่ด้วยมันยุ่ง ตะวีนไม่ได้เหรอทำไมดัดจริตอะไรทำไมตะวีนไม่ได้ หลังๆเนี่ยมันมีนักวิชาการดัดจริตตะวีนไม่ได้ ตามสลับ ก็สลับก็ตะวีน ได้ตั้งแต่ท่านแรก อิบนุอับบาส มีกล่าวว่าในหนังสือ ตัฟซีรอันดับหนึ่งตัฟซีรตอบรี ตัฟซีรอื่นๆเนี่ยแตกเอามาจากตอบรี นะครับตัฟซีรอันดับหนึ่งทุกกลุ่มทุกสายทุกคณะ ที่เป็นอะลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เนี่ยตัฟซีรตอบรีอิหม่ามตอบรีมานัสซอฮูเนี่ยรายงานจากอิบนุอับบาส ในคำของอัลลอฮ์ที่ว่าอัลลอฮุนูรุสสมาวาติวันอัด ถ้าแปลตามตัวไงอัลลอฮ์คือรัศมีอ้าวยุ่งละ บอกว่าอัลลอฮ์ไม่เหมือนสิ่งใดไม่มีสิ่งใดเหมือนอันนี้กลายมาเป็นอัลลอฮ์เป็นรัศมีไปซะแล้วอัลลอฮ์เป็นแสงไปซะแล้ว ยังไงล่ะ อิบนุอับบาสว่ายังไง ไอ้คำว่าอัลลอฮ์คือรัศมีเนี่ยเขาตะวีนว่าไงอัลลอฮ์เนี่ยฮาดีอะฮลิสสมาวาติวันอัดอัลลอฮ์เป็นผู้ให้เกิดแสงสว่างแก่ชาวฟ้าและชาวดิน นี่อิบนุอับบาสตะเวนไหม มันจะตายไหมถ้าเราจะตะเวนกันเนี่ย มันจะมีปัญหาอะไรซอฮาบะห์เขาก็ตะวีน แล้วก็ไม่ได้ไปเอามาจากหนังสือ คูล้อคูแลอะไรที่ไหนไม่ใช่หนังสืออิหมัมตอบรีนะ มีอีกอิบนุอับบาสเนี่ยเยามายักเยามายุกชะฟูอันซากิน บางคนเขาบอกแปลตรงตัววันที่อัลลอฮ์เปิดหน้าแข้งไอ้นั่นก็เฮ้ยเปิดหน้าแข้งแสดงว่าอัลลอฮ์มีหน้าแข้งไอ้นั่นบอกอัลลอฮ์มีสองมือมือทั้งสองเป็นมือขวาอัลลอฮ์มี สองตาอัลลอฮ์มี มีหน้ามีมือมีนิ้วล่าสุดเมื่อเช้าผมบอกไปมีอะไรอีก มีหน้าอกมีสองข้อศอกประกอบร่างแล้ว นี่หน้าแข้งดูซิซอฮาบะห์เขาว่ายังไง ตัฟซีรตอบรีเหมือนกันนะครับ ไอ้คำว่าหน้าแข้งเนี่ยเขาใช้คำว่ากุรบินชะดีดินซอบาตาวีน ไอ้คำว่าหน้าแข้งที่ถูกเผยออกมาเนี่ยหมายถึงความ หนักหน่วงรุนแรงแสนสาหัสในวันกิยามะฮ์ ไม่ต้องยาวเพราะจะเอาหลายชื่อเน้นชื่อ ไม่ต้องลงรายละเอียดชื่อที่สองมุจาฮิดคนเรียนศาสนาคนเคยเรียนตัฟซีรรู้จักแน่นอนอิหม่ามมุจาฮิดเนี่ย เป็นอุลามะนักตัฟซีรยุคสลัฟซอและห์เนี่ยเป็นตาบีอีนนะ แล้วตะเวนคำว่าอะไรจัมบิลละ จัมแปลว่าสีข้างถ้าใช้กับมนุษย์แปลว่าสีข้าง นี่มันเป็นสิ่งที่อิดอฟัตไปหาอัลลอฮ์ล่ะสีข้างของอัลลอฮ์ดูซิมุญาฮิดเนี่ย สลัฟตัวจริงนะเขาตะวีนว่ายังไง จัมบิลละเนี่ยเขาตะวีนว่าอัมริลละ คำสั่งของอัลลอฮ์ ไปดูบริบทกันเอาเองนะเวลาจำกัดดอฮาร์นี่ก็เป็นมุฟัสซิร สลัฟซอและห์เหมือนกัน ตะวีนคำว่าซากคำว่าหน้าแข้งเนี่ยตะวีนว่าอัมรุนชะดีดิน เมื่อกี้มุญาฮิด ตะวีนว่าอะไร เอ่อเมื่อกี้อิบนุอับบาสคำว่าซากเนี่ยตะวีนว่ากุรบินชะดีดิน ความยากลำบากที่แสนสาหัสดอฮาร์ตะวีนว่าเรื่องราวสิ่งที่เกิดขึ้นที่ลำบากแสนสาหัส นี่เขาตะวีนกันกี่ชื่อละ สามชื่อละ อิหมัมชาฟีอีมั่ง เออเขามีหนังสือใช่ไหม เขามีหนังสืออะกีดะห์ของอิหมัมชาฟีอีเนี่ยไม่มีตะเวนไม่มีอะไรมาดูซิมีไหมอิหมัมชาฟีอีตะเวนไหม อิหมัมมุซานีรายงานจากอิหมัมชาฟีอีนะครับอัสมาวัสซิฟาตของอิหมัมไบฮากีนะครับ ในหนังสือของอิหมัมไบฮากีนะครับไม่ได้ในหนังสือของอุลามะ ที่เขียนมาเมื่อสองสามวันที่แล้วสองสามปีที่แล้วไม่ใช่นะครับอยู่ในหนังสือของอิหมัมไบฮากี อิหมัม ท่านหนึ่งแห่งมวลนักมุฮัดดิซีนนะครับ มุซานีนี่มือขวาอิหมัมชาฟีอีนะครับ รายงานจากอิหมัมชาฟีอีตะวีนคำว่าอะไรฟะซัมมะวะจะฮุลลอฮ์ อิหมัมชาฟีอีตะเวนว่าซัมมะวะจะฮุลลาซีวัจจะฮะฮุมุลลอฮุอิลัย ไม่ต้องแปลให้รู้ก็พอว่า อิหมัมชาฟีอีก็ตะวีน ให้มั่นใจ นะครับ ครูของอิหมัมชาฟีอีมั่งอิหมัมมาลิกบินอานัส นี่นะอิหมัมของนักมุฮัดดิซีนอาจารย์บชิตเอาเอาหนังสือมุวัตเตาะมาแปล เจ้าของหนังสือมุวัตเตาะเป็นครูของอิหมัมชาฟีอี หะดิษนุซูลหะดิษที่เขาบอกว่าอัลลอฮ์ลง อัลลอฮ์ลงมาเนี่ย พอไปยืนยันอิสบาตว่าลงเนี่ยลงจริงๆพอลงจริงๆมันหมายความว่าในการลงคืออะไร การเคลื่อนย้ายของสิ่งหนึ่งจากที่อยู่สูง มาอยู่ที่ต่ำเขาเรียกลง พอไปบอกลงจริงๆเนี่ยมันอ่ะแสดงว่าอัลลอฮ์เลื่อนซาร์จากข้างบนมาข้างล่างเหรอ ยังไงกันพอเราเอาเรื่อง อัลลอฮ์ให้สมองมาให้คิดพิจารณาเนี่ยโลกมันหมุนอัลลอฮ์ต้องลงตลอดเลยไหมหาว่าเราถามไม่ควรถามก็มึงพูดไม่ควรพูดก็ต้องเจอคำถามแบบนี้แหละ ตอฟวีดก็ตอฟวีดไปอิสบาตเนี่ยมันก็เกิดปัญหาดูอิหมัมมาลิกตะวีนไง สุอีละอิหมัมมาลิกอันนูซูริร็อบอัซซะวะจัลอิหมัมมาลิกถูกถามเรื่องการลง ที่มันพาดพิงไปหาอัลลอฮ์ว่าจะว่ายังไง อิหมัมมาลิกบอกยันซิรุอัมรุฮูตะอาลา คำสั่งของอัลลอฮ์กิจการต่างๆที่อัลลอฮ์มีบัญชาเนี่ยมันถูกให้ลงมา ยันซิรุอัมรุฮูตะอาลา ในทุกๆช่วงท้ายของคืน ฟาอัมมาฮุวะส่วนอัลลอฮ์ล่ะ ฟาอัมมาฮุวะอัซซะวะญัลฟาอินนะฮูดาอิมัน ลายันซิลุวะลายันตะกิลุซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลาอิลาฮะอิลลาฮู พระองค์เนี่ยไม่มีการเคลื่อนย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเหมือนกับมัคลูกที่เคลื่อนย้ายนะครับ อันนี้อยู่ในหนังสือตัมฮีดเป็นหนังสือของ มัซฮับมาลิกีแล้วก็อยู่ในชะเราะห์มุสลิมด้วยแต่ในเนี้ยบอกไว้แบบเดียว แบบหนึ่งที่อาจารย์บาชีรบอกก็คืออัลลอฮ์ให้มาลาอิกัตลงนี่ของอิหม่ามมาลิก ใครอีกอิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัลก็มี นะครับอยู่ในกิตาบบิดายะห์วันนิฮายะห์ของอิหม่ามอิบนุกะซีรนะครับ แล้วก็มีรายงานจากไบฮะกีด้วยอันฮาเกม ไล่ไปวาจาอะอะตัวบทเลยวาจาอะร็อบบุกอัลลอฮ์มา อัลลอฮ์มาดูซิอิหม่ามอะห์มัดตะเวนว่าไง จาอะซาวาบูฮู ผลบุญของอัลลอฮ์มา นี่อิหม่ามอะห์มัดก็มีตะเวน สุดท้าย อิหม่ามบุคอรีก็ตะวีน อิหม่ามบุคอรีก็ตะเวนนะครับ อิหม่ามบัยฮะกีรายงานไว้เหมือนกันจากอบูฮุรอยเราะห์ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยกล่าวว่า ยัดฮะกุลลอฮ์ อิลารอจุเลนอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ย ถูกพาดพิงคำว่าหัวเราะไปหาพระองค์ อัลลอฮ์ตะอาลา ถูกพาดพิงคำว่าหัวเราะไปหาพระองค์ ในเรื่องของชายสองคน ยักตุลูอาฮะดูฮุมานอาคอตคนหนึ่งไปฆ่าอีกคนหนึ่งตาย กีลาฮูมายัดดะคุลุนจันนะอ้าวแต่ทั้งสองคนดันได้เข้าสวรรค์ อัลลอฮ์หัวเราะ ชายสองคนที่คนหนึ่งฆ่าอีกคนหนึ่งตายแต่ได้เข้าสวรรค์ทั้งคู่เอ๊ะมันมีในกุรอานนี่ที่บอกว่าฆ่าคนตายโดยเจตนานี่เข้านรก ไอ้นี่ได้เข้าสวรรค์ยังไง กอลันบุคอรีตะวีนนะครับ ก็เขาผมไม่ได้จดรายละเอียดมาก็คือเขาตอบัตตัว เขาสารภาพผิดกับตัวกับใจเนี่ย ใช่ไหมสุดท้ายอัลลอฮ์อภัยให้เขาเนี่ยเขาก็ได้เข้าสวรรค์ได้ แต่ประเด็นน่ะชาฮิดตัวที่เป้าที่เราจะเอาคือคำว่าหัวเราะ หัวเราะเนี่ยเราไปอิสบาตยืนยันหัวเราะคือการอะไร คือการขยับขากรรไกรจนมีเสียงเปล่งออกมาเบาหรือดัง ใช่ไหมอันเนื่องจากความรู้สึกดีใจสนุกสนานอันนี้เนี่ยพูดถึงยืนยันหะกีกัตของหัวเราะนี่มันแบบนั้นแต่พอหัวเราะไปพาดพิงกับอัลเลาะห์อิหม่ามบุคอรีตะเว้นว่าไง มะนัดดอฮกีอัลรอฮ์มะ ที่บอกว่าอัลลอฮ์หัวเราะคนสองคนที่ฆ่ากันตายแล้วได้เข้าสวรรค์ทั้งคู่เนี่ย หมายความว่าอัลลอฮ์ให้ความเมตตากับเขาให้เขาได้เข้าสวรรค์ทั้งคู่ อันนี้ใคร อิหม่ามบุคอรีนะครับ กุลลุชัยอินกุลลุชัยอินฮาลิกุนอิลลาวะจฮะ อิลลามุนกะฮู นี่ก็ตะเวนนะครับอยู่ในหนังสือฟัตฮุลบารีอยู่ในซอฮีฮ์บุคอรี อยู่ในซอฮีฮ์บุคอรีเลย แต่เราไปค้นไปดูมาจากฟัตฮุลบารีมันก็มันก็มีอยู่แล้ว กี่ชื่อพี่น้องผมสรุปแล้วเดี๋ยวส่งต่อแล้ว อิบนุอับบาสก็ตะเวน มุจาฮิดก็ตะเวนดอฮากก็ตะวีน อิหมัมชาฟีอีก็ตะวีนอิหมัมมาลิกก็ตะวีนอิหมัมอะห์มัดบินฮัมบัลก็ตะวีนไม่พออีกเหรอ ทำไมมันจะดัดจริตอะไรตะวีนกันไม่ได้หมายถึงพวกเราเนี่ยจะตะวีนกันไม่ได้ทำไมครูบาอาจารย์เราก็ตะเวนกันมา อิหมัมบุคอรีก็ตะเวน ที่พูดเนี่ยให้เรามั่นใจ ตะเวนได้สลับเขาก็ตะวีนหนังสือเป็นเล่มมีที่บ้านรวมการตะเวนของสลับ จริงๆมีจริงๆเพราะฉะนั้น กลับไปตามแนวทางของครูบาอาจารย์เรานะครับตัฟวีดมันวุ่นวายนักเรียนให้เข้าใจเรียนให้รู้อัลฮัมดุลิลลาห์ดีแต่ถึงเวลาไปพูดไปอะไรเนี่ยเราพูดแบบตะวีนไปเลยมันจบมันเคลียร์ใช่ไหม วะฮุวะนะอาลียุนอาซีม อัลลอฮ์เนี่ย สูงส่ง ยิ่งใหญ่นี่ตะเวนแล้วเนี่ย สูงส่งยิ่งใหญ่เนี่ยตะเวนแล้ว ถ้าไม่ตะเวนยังไงล่ะอัลลอฮ์สูง อัลลอฮ์ใหญ่ เนี่ยพูดแค่นี้มันวุ่นวายไหมล่ะ สูงพอพอพูดแค่คำว่าสูงแค่นี้ ไม่มีอะไรสูงกว่าอัลลอฮ์หรอกอัลลอฮ์สูงสุด อัลลอฮ์ใหญ่ ไม่มีอะไรใหญ่กว่าอัลลอฮ์หรอกอัลลอฮ์ใหญ่สุด มันจะวุ่น แต่ดูสิอุลามะมุฟัสซิรีนของเราเนี่ยทั้งคนไทยที่เขาแปลอัลลอฮ์สูงส่ง อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ แปลไปเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลย อารมานะชิสตาวาอัลลอฮ์ทรงมีอำนาจปกครองอารัช จบไหมเคลียร์ไหม เคลียร์ไม่ต้องมาไออิสตาวาเนี่ยมันมีหลายความหมายนั่นนู่นนี่มึน มึนเรียนให้เรารู้ดีแต่ถึงเวลาในช่วงที่เอาไปสอนกับคนอาวามคนทั่วๆไปเนี่ย ตัดเข้าตะวีนก่อนตัดเข้าตะวีนเลย นะครับปลอดภัย ดารุอิฟตามิสริยาบอกการตะวีนเนี่ยบิมันซิลาติดดาวะ เป็นยาเป็นวัคซีนป้องกันไม่ให้ เชื้อมุจัสซิมะมันเข้ามาในร่างกายนะครับ แล้วตัฟวีดมันมันไม่ยากหรอกแต่ว่ามันก็สำหรับคนอาวามเนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะครับถ้ามี